ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยเรื่องลำดับอนุกรมเนาะของปีล่าสุดเลยของ PAT1 ปี 63 ก็ ข้อนี้เนี่ย พี่ว่าถ้าน้องจำสูตรได้เนี่ยข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นพี่ขอทวนสูตรให้ก่อนละกัน โจทย์เขาบอกว่าตัวนี้นะครับ a 1 a 2 a 3ถึง an เนี่ยไปเรื่อยถึง an เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตนะ เป็นลำดับเลขคณิตก็คือ พี่ทวนสูตรได้ก่อน ลำดับเลขคณิตเนี่ย สูตรของมันนะก็จะมี an นะก็คือ พจน์ที่ n เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d นะครับ อันนี้คือสูตรของลำดับเลขคณิต ต่อมาจะมีอนุกรมด้วยนะครับ อนุกรมเลขคณิต ก็จะมี2สูตรนะครับ อันแรกก็คือ Sn นะครับ จะมีค่าเท่ากับ n ส่วน2คูณกับ a 1บวก an นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ ก็เกิดจากการเราเอา an เนี่ยมายัดเข้ามาในนี้นะครับเราก็จะได้เป็น n ส่วน2คูณกับ 2a 1บวก n ลบ 1d นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน2สูตรเนาะสำหรับอนุกรมเลขคณิต ทีนี้โจทย์ให้มา2สมการนะครับ ก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ พี่ตั้งชื่อให้นี่เป็นสมการที่1อันนี้เป็นสมการที่2จากสมการที่1เนี่ย เราจะได้แบบนี้ a 1ก็พี่ก็ลอกมานะครับ a 3เนี่ยพี่ต้องการแปลงเป็นตามสูตรนะก็คือแปลงให้เป็น a 1แล้วก็บวก n ลบ 1d ก็ มันจะได้เป็น a 1บวก a 3ก็มี n เป็น3เนาะก็ลดไป1ก็เป็นเหลือ2ก็จะได้เป็น a 1บวก 2d นะครับเท่ากับ7เราก็จะได้เป็น 2a 1บวก 2d เท่ากับ7นะครับเป็นสมการที่3ต่อมานะครับจากสมการที่2เนี่ย เราก็แปลงให้เป็นรูป a 1บวก n ลบ 1d เนาะa 2ก็คือ a 1บวกลดไป1ใช่ไหมก็เหลือ d ต่อมา a 4ก็ a 1บวก 3d เนาะก็คือตัวหน้า d เนี่ยจะลดไป1ตลอดจำไว้แบบนี้ก็ได้จำง่ายๆต่อมาก็บวกกับ a 6ก็คือ a 1บวก 5d เนาะ แล้วก็ a 8ก็จะเป็น a 1บวก 7d จะมีค่าเท่ากับ74เราก็มาบวกกันครับa 1 a 1 a 1 a 1บวกกัน4ตัวเนาะเราก็ได้ 4 a 1แล้วก็บวกกับd บวก 3d ได้ 4d 4d บวก 5d ได้ 9d เนาะ 9d บวก 7d ได้16d เท่ากับ74ถ้าน้องสังเกตเนี่ยเราสามารถเอาแม่2เนี่ยหารทางสมการได้ใช่ไหมงั้นพี่เอาหารจะได้ดูง่ายเราจะได้เป็น 2 a 1บวก 8d เท่ากับ37เป็นสมการที่4นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาแก้สมการ2ตัวแปรนะเพื่อแก้หา a 1กับ d มา แต่ถ้าน้องสังเกตดูง่ายมากครับเพราะว่านี่ นี่ตัวนี้เหมือนกันเลย ดังนั้นเราจะใช้วิธีกำจัดตัวแปรเนาะกำจัด 2a 1ไป พี่ก็เอาสมการมาต่อตรงนี้เนาะ สมการที่ 4 ตั้งลบสมการที่ 3 นะมา เราก็จะได้ตัวนี้หายไปแล้ว ลบการหักล้างไป แล้วที่เหลือก็จะเป็น 8d ลบ 2d จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย 6d เนาะ เท่ากับฝั่งขวา 37 ลบ 7 จะได้ 30 เนาะ แล้วก็ย้าย 6 ไปหารก็ได้ d มาแล้วครับ d ก็จะได้เป็น 5 นะแล้วเราก็เอา d เนี่ยที่ได้มาไปแทนเพื่อหา a 1นะครับ ในสมการที่ 3 ไม่ก็ 4 พี่แทนในสมการที่ 3 กันจะดูง่ายเนาะ แทน d เท่ากับ 5 ใน 3 เนาะ สมการที่ 3 เราก็จะได้เป็นจากตรงนี้เลย 2 a 1บวก 2 d เป็น 5 เนาะ เท่ากับ 7 เราก็ได้ 2 a 1บวก 10 เท่ากับ 7 2 a 1เท่ากับย้าย 10 ไปลบกับ 7 จะเป็นลบ 3 a 1จะได้ลบ3ส่วน2ครับ โอเค เราได้มาแล้ว ทีนี้โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามตัวนี้เนาะ a 1บวก a 2บวก a 3บวกไปเรื่อยๆถึง a 50ตัวนี้ก็คืออนุกรมใช่ไหม ก็คือ s 50ก็คือผลบวก 50 คนแรก เราก็ใช้สูตรครับ ข้อนี้เราใช้สูตรที่ 2 นะ เพราะว่า เรารู้ a 1แล้วก็ d ใช่ไหมเราแก้มาแล้ว แล้วเราก็รู้ n ก็คือ 50แล้วก็แทนค่าไปเลยเป็น n ส่วน 2 ก็เป็น 50 ส่วน 2 คูณกับ 2 a 1 a 1เป็นลบ3ส่วน2เนาะ แล้วก็บวก n ลบ1ก็ n เป็น 50 เนาะ ลดไป 1 ก็เป็น 49 แล้วก็คูณกับ d d เป็น 5 โอเค แล้วก็คิดเลขมาครับ จบ ตัวนี้ 2 ก็ตัดกับ 50 ได้ ก็จะเป็น 25อันนี้ 2 ก็ตัดได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 25 คูณกับตรงนี้เหลือลบ3บวกกับ 49 คูณ 5 จะได้245 ก็จะเป็น 25 คูณกับ 242 เราก็คิดเลขตรงนี้มาครับพี่มาทดตรงนี้แล้วกันพี่จะทำแบบนี้นะ242เนี่ยพี่จะแจกมาอย่างนี้ 200 บวก 40 แล้วก็บวก 2แล้วเราก็คูณ 25 เข้าไปนะ จะได้คิดเลขง่าย ตัวนี้ก็จะเป็น 25 คูณ 200 จะได้เท่าไหร่เอ่ย 5,000 เนาะ แล้วก็บวก 25 คูณ 40 จะได้ 1,000 แล้วก็บวกกับ 25 คูณ 2 จะได้ 50นะมาคิดเลขง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ เอามาบวกกันนะก็จะตอบ ข้อนี้ตอบ 6,050 นะ โอเค ตอบ 6,050 ก็รับไปนะครับ ข้อนี้เป็นเติมคำ9คะแนน ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากนะ ก็ฝึกทำเยอะๆเนี่ยทำได้แน่นอนนะมา ถ้าฝนก็ฝนไปนะครับ 6050.00 ก็ได้ไป9คะแนน จำสูตรได้ ข้อนี้พี่ว่าง่ายมากนะครับก็ ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยแหละ โอเคไหมเป็นพื้นฐาน ในนี้ก็ โอเน็ตก็ออกประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าอันนี้จะคิดเลขถึงหน่อยก็ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้า ค่อยๆแก้ไปเดี๋ยวก็หลุดโอเคไหม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ถ้า มีอะไรสงสัยก็ถามพี่ได้นะมา ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ